วันมหาสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันมหาสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน นางสงกรานต์นามว่า นางทุงสะเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมราช ภักษาหารอุทุมพร หัตถ์ขวาทรงจักร หัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จนั่งมาเหนือหลังพญาครุฑ เกณฑ์พิรุณศาสตร์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตกห้าร้อยหา เกณฑ์ธาราธิคุณชื่อปัทวี น้ำอุดมสมบูรณ์ดี เกณฑ์นาคราชให้น้ำ นาคราชให้น้ำห้าตัว ทำนายว่าฝนต้นปีงาม กลางปีน้อย แต่ปลายปีมากแล
เนี่ยคืองานวันนี้นะคะไม่มีใครเรียกเบลล่ามีแต่แบบเรณูบ้างซ้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจค่ะดีใจที่คนชื่นชอบค่ะแล้วก็คนจดจำเราที่เป็นตัวละครค่ะ
ตอนแรกกดดันไหมคะว่าแบบกระแส feedback มันจะมายังไงอะไร
กดดันไหมก็ทำเต็มที่แหละค่ะคือด้วยความที่ด้วยบทเอยอะไรเอยแล้วก็คือเป็นผลงานของพี่ออฟด้วยพี่ยุ่นเขียนบทแล้วก็คุณจุฬามณีคือทุกอย่างมาพร้อมอยู่แล้วอะค่ะคือคนเนี่ยรอจับตามองเลยแหละแต่ว่าคือเราก็ทำอย่างเต็มที่ออกไปแล้วก็พอ feedback ออกมาแล้วคนดูชอบแล้วคนดูสนุกก็ดีใจมากค่ะ
ตอนนี้เหมือนทั้งประเทศแบบเป็นทีมเรณูกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออฝากตบพี่ไล
ยังไงก็ ขอให้เป็นทีมเรณูต่อไปนะคะยังไงก็รอดูด้วยว่าคือพี่ไลเนี่ยจะมีฤทธิ์อะไรอีกที่จะมาสู้กับเรณูค่ะ
อ่ะพูดถึงฉากที่บูตบกันหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้แค่ตบแล้วใช่ไหมคะ <laughs> คือไม่หยุดพูดสักทีนี่ขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าเรียวดีอะค่ะคือถ้าถามถึงความเป็นสิ่งที่เรณูเคยเจออะอันเนี้ยคือยังน้อยเลยด้วยซ้ำกับสิ่งที่พี่ไลควรจะโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออันนี้คือสุดกลั้นแล้วจริงๆถึงทำออกไปแต่ก็ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีหรอกนะคะ
อืมตอนถ่ายทำเป็นยังไงคะกับแพร
ค่ะ กับแพรคือโอ้โหคือมันเหมือนเป็นการบู๊กันเลยล่ะค่ะก็ต้องนัดคิวกันว่าคือเดี๋ยวเดี๋ยวแพรซ้ายนะเดี๋ยวมือพี่ขวาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอพอถึงเวลาถ่ายทำจริงคือมันไม่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดอะค่ะด้วยอารมณ์ด้วยอะไรต่างๆก็อาจจะมีโดนจริงกันบ้างนิดหน่อยแต่ก็แบบก็ขอโทษขออะไรกันไว้แล้วแล้วก็ขอบอกว่าไม่ใช่น้ำลายเบลนะคะ <laughs> เบลไม่ได้ถุยจริงค่ะเป็น
ฉากนั้น ค่อนข้างที่เป็นที่พูดถึงแบบ
หลายคนแบบว่าโดนจริงไหมอะไรเงี้ย
ถูกค่ะเป็นผู้ช่วยผู้กำกับค่ะเขาเหมือนเอาน้ำใส่สลิงไว้แล้วเขาก็แบบพ่นใส่หน้าแพรค่ะ
แต่พอตัดออกมาคนก็ค่อนข้างอินกับกับฉ
เออ
ด้วยหน้าคืออะไรคือไปหมดเลยค่ะ อารมณ์ตอนนั้นก็คือโมโหแทนย้อยมากค่ะ คือพี่ไลอยู่นิ่งๆไม่เป็นใช่ไหมอย่างเงี้ยต้องจัดการแทน
อย่างตัวเราเองพอแบบมันรับบทค่อนข้างหลังๆบทมันค่อนข้างแรงลงไม้ลงมืออะไรเงี้ยตัวเราเองตอนที่แสดงมันต้อง ปล่อยของออกมายังไงบ้าง
ก็เต็มที่อยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนแรกแหละคือก็จะเห็นว่าเรณูก็มีลิฟต์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จนพอมาหลังๆก็อาจจะได้เผยมุมอะไรต่างๆมากขึ้น แต่ว่าคือหลังจากนี้ก็เรณูก็มีมุมน่าสงสารนะคะ ยังไงก็ <laughs> อยากให้ทุกคนรอรอดูค่ะ รอให้กำลังใจด้วยนะคะ
มีพกช้ำคำเขียวกลับบ้านไหมคะเวลาบู
มีเป็นธรรมดาเลยค่ะ บางทีคือโดนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเตะขาตัวเองบ้างอะไรบ้าง บางทีก็แบบข่วนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นเรื่องปกติแล้วก็ก็ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้งานออกมาดี
จะมีบู จะมีบูหนักหลังจากนี้อีกไหมคะ
บูหนัก โดนทำอะมีค่ะ นี่โดนทำ
เอ๊ะ
รู้โดน
แล้วนะจะโดนทำแล้วทำเขาไว้เยอะค่ะ
เบลเคยคิดไหมคะว่าแบบตอนที่เราแสดงกลัวจะคนจะไม่เชื่อเพราะเราด้วยความแบบหวานอะไรอย่างเงี้ยพอต้องมาแบบตบตีหรือแบบบทแบบแรง
ก็คืออันนั้นคือสิ่งที่คุยกับพี่ออฟพี่แดงตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะว่าเราจะต้องทิ้งความเป็นเบลล่าความเป็นจากการะเกดหรืออะไรต่างๆที่เราเคยเล่นมาแล้วคือเหมือนสร้างตัวเรณูขึ้นมาใหม่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็เอ่อพยายามจะทิ้งทุกอย่างแล้วก็เป็นแบบเรณูเรณูแบบเป็นชาวบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้ได้มากที่สุดค่ะ
ๆเราประสบความสำเร็จไหมคะกับความพยายามที่เราสลักออกไป
ถ้าสำหรับตัวเบลกับ feedback ที่ได้รับก็ถือว่าพอใจเลยค่ะ
เบลล่าหายเหนื่อยเนาะ
หายเหนื่อยเพราะว่าถ่ายกันทรหดอดทนมากถ่ายค่อนข้างนานเลยค่ะเรื่องนี้แล้วคือด้วยบทสามสิบเจ็ดตอนบท
อืม
ค่ะก็ก็ถ่ายค่อนข้างนานจากปกติที่แบบประมาณยี่สิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลาย หลายคนชื่นชมแบบกับเจมส์คือก่อนหน้านี้เป็นคู่จิ้นกันแต่พอมาเป็นเรื่องนี้มันก็กลายเป็นว่าเออเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ดีใจนะคะที่เหมือนคนไม่ได้ติดภาพเก่าอะค่ะเพราะว่าคือ ก็ เหมือนบทแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคู่กันแต่คือก็มีความสัมพันธ์อะไรที่ดีต่อกันนะคะ
แล้วค่ะมีฉากพี่เวียก่อนหน้านี้ออกมาตอบว่าแบบไปหาเบลล่าที่กองอะไรอย่างงี้วันนั้นเป็นไงบ้างคะกับการที่เขาแบบได้มีโอกาสไปอยู่ที่นั่นด้วย
หลักๆไม่ได้มาหาเบล <laughs> มาหาพี่ออฟ อยากเจอพี่ออฟมาก ก็ถามว่า เอ้ยวันนี้คือมาทำธุระแถวใกล้ๆกองถ่ายพอดีเลย พอจะเข้ามาได้ไหมอะไรเงี้ย เบลก็ไปขออนุญาตพี่ออฟก่อนว่าได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่ากลัวว่าอาจจะไม่สะดวกหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่พี่ออฟคือ welcome เลย แล้วพี่เขาก็ก็ไม่ได้มาอะไรกับเบลเลยก็ไปนั่งอยู่กับพี่ออฟค่ะ
อยากจะ
กับน้องบีบีค่ะ
คืออยากจะไปขอวิชาหรืออะไรนะคะหรือไม่ไปดู
ก็อยากไปดูพี่ออฟแล้วก็ไปคุยกันเรื่องกล้องค่ะ
ไม่จะแบบ
พอข่าวมันออกมาเหมือนว่าเขาไปตามเฝ้าเราอะไร
ไปตามตามเฝ้าอะไรอย่างงี้
ไม่เฝ้าไม่มีการเฝ้าอยู่กับเบลได้แบบนับเวลาได้เลยค่ะค่ะส่วนมากคือไปอยู่กับพี่ออฟค่ะ
เราได้เห็นตอนที่เราถ่ายทำไหมคะได้ดูได้ไปนั่งดูตอนนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ดูค่ะแต่ว่าเบลก็ไม่รู้ว่าคือพี่เขาได้ดูฉากไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเบลก็ต้องโฟกัสบทอะเบลพูดบทยาวมากเลยวันนั้นจำได้เลยคือถ่ายกับน้องน้องวันนาค่ะ ก็จะเป็นคนที่แบบพูดยาวอยู่แล้วคือ เออพี่เวียจะทำอะไรทำเลยค่ะเบลไปอ่านบทก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฉากที่เราลงแล้วแบบเขามาเมนใช่ไหมคะว่าฉากที่มันฉากนี้มันคุ้น
ฉากนั้นแหละค่ะ พูดยาวมาก
อ่า
ค่ะ
อยู่ในกองก็ตื่นเต้นไหมคะบอกว่ามีพี่เหมียวพี่เหมียวก็ถ่ายรูปคู่
มาแล้ว
พี่ๆคนอื่นตื่นเต้นมากค่ะ แต่เบลตื่นเต้นกับสิ่งที่เบลจะต้องถ่ายเนี่ยแหละ เพราะว่าคือบทยาวมากค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาไปที่กองปะคะ
อืม ถ้าคือถึงขั้นมาแบบว่านั่งคุยกับผู้กำกับน่าจะเป็นครั้งแรกค่ะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็มีแอบแวะไปหาอยู่บ้าง
มีมาใช่ก็มีนิดหน่อยค่ะ นานๆทีค่ะ
ย้อนไปงานคอนเสิร์ตค่ะก็ไปให้กำลังใจที่คอนเสิร์ตเป๊กเหมือนกันพี่เวียร์ค่ะเป็นไงคะ
ค่ะ ก็พี่เขาว่างพอดีค่ะ แล้วก็บอกว่าไม่ได้ดูคอนเสิร์ตนานแล้ว หาบัตรให้หน่อย บอกวันนั้นเลย แล้วก็ไปถามแบบพี่ๆทีมงานค่ะ แล้วก็หาบัตรมาให้ค่ะ
เออ
ไอ จี story แบบ
โอ้โหตัวมา
เชียร์สุดอวยสุด
<chuckles> โอ้ค่ะ อาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ค่ะ ก็เหมือนกับแบบเหมือนแฟนคลับก็ค่อนข้างว้าวกับโชว์ที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเบลเป็นครั้งแรกด้วยค่ะที่เป็น guest คอนเสิร์ตให้กับศิลปินที่เป็นนักร้องค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับพี่เวียร์เพราะว่าเบลล่าออกมาเต้นแบบโชว์สเต็ปแบบเซ็กซี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาว่ายังไงบ้าง
ก็ ก็ไม่ได้ถามอะไรแบบลงลึกขนาดนั้นน่ะนะคะ แต่ว่าพี่เขาก็ก็ก็ชมแหละค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเบลไม่ได้บอกใครเลยว่าเบลเป็น guest คอนเสิร์ตให้กับพี่เป๊กเพราะว่าคือก็อยากให้จะทุกให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ออกมาก็ไม่ใช่แค่พี่เขาคนเดียวที่เซอร์ไพรส์ก็เป็นทุกๆคนที่ได้เห็นภาพอะค่ะก็
หลายๆคน
คือเขาไปเพราะว่าแฟนคลับเรียกร้องหรือเปล่าเพราะเหมือนรอบแรกพอมีภาพหลุดออกไปว่ามีซีน
เซอร์ไพรส์
หวานกันอะไร
เออแอบไปคุมหรือเปล่า
คนก็เลยบอกว่าอยากให้
ไม่ได้เพราะว่าเหตุผลนั้นเป็นเพราะว่าก็อยากมาดูจริงๆค่ะ เพราะว่าอันนี้คืออย่างที่บอกเป็นครั้งแรกด้วยค่ะของเบลค่ะ
อย่างซีนจุ๊บแก้มอะไรอย่างงี้มี
เหมือนพี่เวียเหมือนแบบว่าอยากจะตามเบลล่าไปทุกที่เลย
<laughs> อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับประเด็นตอนนั้นที่พูดค่ะ <laughs> อันนี้น่าจะอยากมาดูจริงๆค่ะ
สงกรานต์ไปมีแผนไปไหนยังไงกันไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มี plan อะไรเลยค่ะ ก็จะมี plan กับคุณแม่ค่ะ
ไปทำบุญ
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
ตอนปีใหม่พี่เขาก็ไปทำบุญกับคุณแม่เราด้วยจะไปแบบว่าว่างชวนไปด้วยกัน
อ๋อ ถ้าว่างตรงกันก็อาจจะมีค่ะ เดี๋ยวจะลองชวนดู
อ่ารอดูโอเคขอบคุณ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สงกรานต์สั้นๆ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ